คุณชอบเต้าแบบไหน 1. เต้าแบบ natural
อ่าฮะ
natural 2. เต้าแบบแบนแตบ
สาย L สาย L
สาย L แบนแตบ
อ่า
สาย L
L
โลนี้ป่ะ
ได้
อ๋อ 3. เต้าแบบภูเขาภูเขาคือแหลม
เหมือนภูเขาไฟฟูจิอย่างเงี้ยเหรอ
แหลมแหลม คือมัน
แบบยิงเลเซอร์ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันจะมีที่เขาตรง
อ่า
อย่างนี้
เออ
มันแหลมนะมันเหมือน
มันแหลมเลย
อันที่สี่จะ ลงมาหน่อย
หยดน้ำ หยดหรือถุงชาเอาไม่มี
ไม่น่าจะยาง
แปะเลย
ยาง
เออมันมีแบบถุงกลางฮะ
natural นี่คือตามธรรมชาติ
แต่ว่ามีขนาดพอสมควรเงี้ย
มีขนาดพอสมควร อันที่สองคือเรียกได้ว่าแบนแตบคือแบบไม่ยิ่งไม่มีก็ยิ่งชอบอะไรอย่างนี้ อันที่สามก็คือแบบทรงชี้หน้า
พอนึกออกมันจะแบบอย่างเงี้ย
มันแหลมปลาย
มันจะแหลมปลายเออมันจะอย่างเงี้ยถ้าเป็นการ์ตูนก็จะชอบวาดให้มันอย่างเงี้ย
ส่วนอันสุดท้ายเป็นทรงหยดน้ำ
คือทุกอันเนี่ย
โดนน้ำหรือถุงชากูไม่กล้าเลือกเนี่ย
แป๊บนึงนะถุงชายังไง
ถุงชาใหญ่ยาว
อันนี้เลยเหมือนต้นมะละกออ่ะไม่มีอยู่ใน choice ถุงต้นมะละกอ
เพราะปกติมันต้องเป็นต้น มะละกอมันว่าปะปายากี
ก็คือแบบที่มันห้อยลงมา เข้าใจป่ะคือมันไม่ได้เต่งไม่ได้ตึง
ลงมา
ถุงชาเนี่ย
แต่เขาไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
แล้วหยดน้ำมันคือหยดลงมา
ไอ้ย้อนมันไม่ได้แบบเอาให้นึกภาพใต้นมอ่ะ
โอเค ก็คือทำ challenge เก็บของได้กูข้อสี่
กูข้อหนึ่ง
เอาถามก่อนว่าทุกขนาดไอ้ขนาดข้างหลังมันใหญ่ใช่ไหม3 กับ 4ใหญ่ไหม
ปกติไม่ค่อยใหญ่นะถ้าตรงนั้นอ่ะตรงนั้นไม่ค่อยใหญ่
ไม่ค่อยใหญ่เรียกว่า medium
มันจะค่อน L ด้วยซ้ำค่อน
ไป
ลอกเนี่ย
หยดน้ำหยดน้ำไม่แจ่ม โดนแล้วก็ไม่ไหวเซ็ง ไม่เอา
เอาละคนหนึ่ง
ตอนนี้มันมีคาใจคาแชทอยู่ป่ะแล้วถ้าเป็นน้องผู้หญิงอะทำยังไงอะ มันเป็นเนี่ยคนน้องเป็นผู้หญิงพิธีกร
ก็อยากได้หน้าอกแบบไหนอ่ะ
อยากได้หน้าอกแบบถือว่าเป็นตอบอย่างนี้แทนใช่ไหม
อยากได้หน้าอกแบบไหน แล้วกูมีหน้าอกแบบไหน
นี่มันรายการมาขายของ
ทีนี้ มะละกอบางที่กับใจ มาเฉลยกันดีกว่า คนที่ตอบข้อหนึ่งเนี่ย เขาบอกเป็นสายขี้อ้อน
แต่ที่อ้อนเหรอ ทำท่าอ้อนเตี๋ยวดิ มีบนโลกไหมสายอ้อนเตี๋ยวไม่มีอย่างเงี้ยมีอยู่จริงไหมเพื่อน
เฮ้ยต้องมีบ้าง
ไม่มีเหรอ
มีบ้าง
ไม่ไว้ลายเลยนาย คุณว่าเคยเห็น เฮ้ยนี่ขนาดอยู่ต่อหน้าเมียนะจะตอบแบบนี้ก็เราก็โอเค แต่อยู่กับเราอย่างเงี้ยมีเหรอ
เฮ้ย
อ้อนเตี๋ยวเว้ย มีเหรอวะ
ถูกพูดแต่พูดถูก
เดี๋ยวเขาตีลูกหน้าทิ้งเดี๋ยว
เขาบอกว่าสายแบบว่าคือเหมือนกับว่าเหมือนเด็กอะตอนเด็กเหมือนเด็กที่ต้องการ กินนมแม่อะไรอย่างเงี้ย
พอเข้าใจพอเข้าใจ
แบบอะไรเงี้ย นี่คือคนที่ตอบข้อหนึ่งมันมีอย่างนั้นจริงๆไง
ข้อหนึ่งนะเป็นอย่างนั้น
ส่วนคนที่ตอบข้อสองเนี่ย
จริงเราฟัง
อันนี้คือโลลีแป๊บเลยเนี่ย
มันแต้ม
คุณเนี่ยเป็นคนที่ส่วนใหญ่จะเป็นสายมาโชคือเป็นคนชอบถูกกระทำ
อ๋อเหรอ